ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะก็จะมารับของรางวัล จากอีเวนต์การตีบอสนะนี่ อนุสาวรีย์เจ้า MORTEM REX นะครับ ทั่วทั้งโลกก็ร่วมกันตีจนแต้มครบแล้วนะ ก็จะได้รับกันไปเลยส่วนเจ้าอัลฟา06นี่ยังตีไม่ครบนะครับก็ใครที่ยังไม่มาตีนะก็รีบๆตีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดรับเลยนะครับนี่อนุสาวรีย์เจ้า MORTEM REX นะ โอเค การ์ดสวยงามมากอ่ะ รับเลยนี่ เตรียมแกะซองการ์ด ฟาบ ได้เงินเขียวเงินเขียวอาหารแล้วก็สุดท้ายอนุสาวรีย์เจ้า MORTEM REX นะสวยงาม โอเคแล้วได้แต้ม JW ด้วย โอ้ไม่คูณ2ละ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปประดับสวนกันดีกว่านะครับ นี่ อยู่นี่เองโอเคไป เอาตรงไหนดีตรงแถวนี้แหละนะครับนี่ ไปประดับฟึบ ได้ EXP นิดหน่อยนะครับ สำหรับใครที่มาตีหลังจากนี้ก็ จะไม่ได้เจ้าอนุสาวรีย์แล้วนะเพราะว่าทั้งทั่วทั้งโลกเนี่ยตีแต้มสะสมจนครบแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ